สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว พาเปลี่ยนบรรยากาศชมการแข่งขันเปตองสนามหญ้าครับสนามชั่วคราวสนามปราบเซียนนะ อันนี้เป็นทีม <laughs> ทส9กับทีมไก่เมืองแมนนะจะดูพี่ไก่หงายมือตีพอมาตีสนามแบบนี้จะเป็นยังไง สนามเข้ายากนะครับเซียนก็ไม่เป็นเซียนหลุดหมดเลย
ครับในประเภทคู่ทั่วไปนะครับสนาม 18 นะครับ
อันนี้เป็นการแข่งขันของทีม
S นะครับ S ชิง 2นะครับ พบกับศาลา
อนุสรณ์สถานหนึ่งกับทีมไก่เมืองแมนนะฮะ
ป่าดอนนะครับ ในสนาม 18 นะครับนักกีฬา
สนามปราบเซียนนะ
S 2ครับอยู่ที่ไหนครับ ครับไปแข่งขันที่สนาม
ตอนนี้ไก่เมืองแมนได้2 แต้มแน่ๆละ
18 นะครับ
ดูพี่ไก่เหลือในมือทำแต้มได้เท่าไหร่โอ้3
ลูกพิงพอดีเลย
ยิงพอดีเลย
และสนาม 14 นะครับ WT นักกีฬาเรียนเชิญครับ
ว้าว 4 ว่าเป็นกอบเป็นโกยเลย
ไหวให้เกิน
อ้าว5ลูกที่5มีปัญหาครับ ตีแน่ๆครับ ไม้แรกไก่เมืองแมนนำแล้ว 4-0 ครับสู้กับอนุสรณ์ สนามแบบนี้ใครเข้าดีได้เปรียบนะฮะ ดูเหมือนจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ดูต่อครับพี่ป๋อมเข้ามาปั้งพี่ป๋อมเปลี่ยนนะครับดอกเป็นดอกลังจะเข้ามา โอ้ ตีเต็มเม็ดเหมือนกันขนาดสนามหญ้าเป็นจังไดพี่น้อง ผมต้องเข้าใหม่อีกทีหนึ่งครับ ปั้งโอ้ยเข้าดีเข้าดีหนุนแก่นเลย อันนี้ตีไม่ถึงแก่นไม่ได้แต้มนะฮะ ไม่มีทางโดน เพราะมันเป็นสนามหญ้า โอ้ยแก่นเคลื่อนนะไม่ออกด้วยครับ ไม่ออกด้วย ห่างอย่างนี้โคไม่ตีละไก่ยังไม่ออกเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะเข้าได้ดีกว่ากันโอ้ยพี่ไก่เข้าดีอะเรียบร้อยอะ ถ้าตีไม่โดน ตรงนี้เข้าดี นะครับ จะคุมโซนได้ไหม โอ้ก็โซนสวยอยู่แต่จะกล้าตีหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อเหลียลูกกล้า เดินเข้ามาอย่างนี้ตีแน่ ตีแน่เป็นแบบนี้ตีแน่ดูนะน้องเขาจะฟาดให้ดู นั่นไง เพราะว่ามันเป็น สนามมัน ประมาณนั้น จะถูกไม่ถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญต้องให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ พี่ไก่ได้อยู่ ดูรถเข้าครับ หัวแรกได้4เลยครับ5กันในสนามดูจะเก็บแต้มเพิ่มได้ไหม แว่นออกครับ
ครับสนาม30นะครับมัธยม2 ครับพบกับ
ไก่มาอีกลูกหนึ่ง ผมว่าได้ลูกนี้ได้
เซ็กนะครับทีมที่ 1
จริงๆด้วยว้าได้อุ้ยไม่ได้ครับแพ้ข้างครับได้แต้มเดียว แต้มเดียวมาดูต่ออนุสรณ์สถานหนึ่งกับทีม ไก่เมืองแมนครับตอนนี้ ดูพี่ป๋อมจะเข้าใหม่อีกลูกหนึ่งครับ
ยังจับไม่ได้
<laughs> ยังจับไม่ได้นี่ไงจับได้แล้ว เนี่ย ตอนนี้เขาจะเข้าสู้กันแล้วครับไม่ตีแล้วนะ พี่ป๋อมยังได้อยู่ครับ มันห่างพี่น้องเขาไม่ตีครับ พี่เข้ามาอีกลูกหนึ่งปั้ง เกือบเปลี่ยนตียากทีเนี้ย
มีช่องให้เดินได้2 เมตรเลยนะครับ ระหว่างสนามก็2
ดู
เมตรนะครับและกว้างนะครับ
จะตัดสินใจตีนะครับต้องถึงเหล็กนะ อุ้ยถึงครับลูกนี้สวยมากสวยจริงๆยกถึงเหล็กลูกนี้ พี่ป๋อมเหลืออีกลูกหนึ่งจะเข้ามา ต้องอยู่ที่2นะครับถ้าจะให้ตี มาดูก่อนผมว่า เปลี่ยนตีเปลี่ยนครับ สำคัญที่ไปจะตีครับหงายมือตีคนเดียวในสนาม ก็ ไม่กี่คนครับ โอ้โหยังรอดขาข้าพเจ้าไปได้ลูกนี้ต้องโดนนะครับ ไม่โดนต้องช่วยคุมนะ สุดยอดครับตีลูกนี้หรือเปล่าดูนี่แลกหมัดครับแลกหมัดครับ ตายตายตาย สองพี่ไก่ก็ต้องเข้าให้ได้นะครับลูกนี้ ไก่ครับ ต้องตัดให้ได้ด้วยนะครับได้อุ้ยหลุดได้สองแล้วครับทีมอนุสรณ์สถานหนึ่งนะ
ตังเลย
ดูนะครับจะได้กี่แต้ม
ข้างใบ
ได้แล้วหนึ่งแน่ๆครับ
กะเข้าเองด้วย
จะชนลูกตัวนี้เข้าครับ โอ้ยลูกนี้หลุดเลย
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง แต้มนะพี่
ชมต่อ สนามชั่วคราวครับเล่นกันแบบมิตรภาพนี่คือรุ่นทั่วไปนะครับ ดูพี่ป๋อมเข้ามั่งนะใครจะเข้าดีกว่ากันสองคนนี้ ดูครับดูพี่ป๋อมเข้ามาปั๊บ พี่ป๋อมเข้าดีกว่าครับ ลูกนี้เหมือนจะตีนะครับ ไหลมาปั้ง ไม่ถ่ายครับหวานเจี๊ยบนะ เดี๋ยวต้องเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามามาไม่เปลี่ยนครับบนยังได้อยู่ จะเข้าเปลี่ยนไหมลูกลองลูกนี้ดูนะฮะ ครับลูกนี้ห่างกว่าทุกลูกนะครับ สนามชั่วคราวนะครับสนามเขายาก สนามปราบเซียนนะ นี่ก็ยังหลุดเลยครับลูกนี้ต้องคุมไม่อยู่นะครับเพราะยังเสียอยู่ ลูกนี้เปลี่ยนนะครับ พี่ไก่ต้องตีแล้วครับตรงนี้ ดูนะครับจะตีโดนไหม เพราะมันเป็นสนามไม่ปกติต้องถึงลูกเท่านั้นนะ หงายมือตีคนเดียวปั้งโอ้ยเต็มเม็ด
หมดเลย
ถูกเลย ต้องเข้า7แต้มกันอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ พี่ป๋อมมา
ไม่ได้ครับ
ติดลูกข้างครับ ต้องเข้าอีกลูกหนึ่งครับ โอ้โห ไก่มี2ฮะ ตีรับ2ก่อน เข้าก็2ดูนะครับเขาจะใช้วิธีการตีเอา
ทำไม
ตีครับ โอ้โดนด้วยฮะได้2แน่ๆแล้วต้องเข้า3ครับแบบนี้
เชียร์อะไรครับ
เอาเก็บแต้มที่3ครับ3แต้มครับเป็น8-1 8-1แล้วครับพี่ป๋อมยกลูกนี้มันไม่อยู่มันเด้งดึงครับ มันวิ่งมาหาฮักอ้ายพ่ายเด้งดึง เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ดูได้ครับ
ครับในประเภทครับกับนครรังสิตทีมที่3ครับทีมอะไรนะป้าแหลมเหรอ
งาแล้วครับ เปลี่ยนครับ
ป้าหลามนะครับลงทำการแข่งขันสนาม8นะครับ ทีมอยากเล่นนะครับพบกับ นครรังสิต 3นะครับในสนาม
โอ้ดูพี่ป๋อมจะเข้ามาดีขนาดไหนต้องดูนะครับ
9 นะครับสนาม 9ครับลงทำการแข่งขันกับนครรังสิต 3 นะครับ
เขาตัดได้ไหม ว้าว ชนะเฉยเลย <laughs> เข้าดีเข้าดี วาสนามันเข้ายาก ตีก็มีโอกาสช็อตครับ ต้องอยู่ที่3ก่อนค่อยตี
นะครับทีมนครรังสิต3นะครับพบกับอยากเล่นนะครับไปในสนาม9นะครับ
ต้องอยู่ที่3นะครับมือตีถึงจะตีได้
คนมาแล้วนะครับแล้วก็อยากจะเล่น
ไม่
นะครับขอแข่งขันที่สนาม9นะครับ อยู่ในสายที่4นะครับมีกุ้งวินเนอร์ 2 สจจัดต่อย
เหลือ3 ลูกทำยังไงดูนะครับ
2นครรังสิต3แล้วก็อยากเล่นนะครับ
ลากเป้ามาแล้ว
ดูนะครับ
พี่อ๋อยไม่โป้เป้าขึ้นมานะ
เข้าดงโจร
เอ้ยหลุดเป้าขึ้นมาสนุกนะ
ตัดสินใจเข้าครับ หลุดนะ เข้ายากอยู่นะครับ
เนี่ยแหละที่มันติด มาตัดอย่างนี้ได้จะตี
หนูมันพวกจับพลัดจับผลู
ต้องเข้าอย่างเดียว จะเข้าดีขนาดไหน ชับ โอ้เปลี่ยนด้วยครับเห็นพี่ไก่ตีแล้วทีนี้ตีนะครับ เตรียม จนป๊อกพี่ไก่ตีถึงลูกด้วยนะครับจะเข้าคุมดีขนาดไหนคุมแล้วหนึ่ง หลุดเลยครับ จะดูนะครับจะทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้มเหลือ2ลูก ตอนนี้ได้8ได้9ถ้าเข้าได้หมดเกมนะครับ
ไม่ต้องเยอะทั้งหมด
ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่เกมแล้วครับเปตองหัวนี้ ดูนะครับพี่ไก่เข้ามาได้ไหม โมโน ตีรับสองต้องตีรับสองครับลูกนี้ เพราะเข้ายาก มาดูนะครับหงายมือตีคนเดียวในสนามว้าว ไม่ได้ครับ ครับคะแนน9-1นะครับ ทีมไก่เมืองแมนนำ พี่ป๋อมหลุดแล้วครับลูกนี้
จับด้านหน่อย
อนุสรณ์สถานหนึ่งเข้ามา ขยับแต้มแน่เปลี่ยนครับ ปรึกษากันแล้วว่าจะเข้ายังไงดูนะครับ ซัดตั้ง อ้าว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 หลุดอีกครับ <laughs> ต้องเบากว่านี้ครับ ครับเข้าใหม่ ผลจะเป็นยังไงปิ้นพลักให้หลุด3เลยครับรอบนี้ ดูนะครับ พี่ไก่มา <laughs> ไม่มาครับมันวิ่งไปเที่ยวอะ ชุบ เปลี่ยนครับลูกนี้ดู ต้องลุ้นที่ลูกตีของทีมอนุสรณ์สถานแล้วครับ
สไลด์แล้วไม่เข้าลาย ตกตรงดินพอดี หัวต่อย่ามันเยอะ
ที่โดนลูกเป็นต่อเยอะนะครับ โดนนะ
สวัสดีครับ
แหกโป๊ก เดี๋ยวนึกเลยโอ้โหเข้าไป
ดูพี่ไก่จะไปเข้านะครับลุง ต้องไม่หลุดนะครับ ตั้งโอ้ไม่หลุดจริงๆด้วย
แต่ได้3 แต้ม
<laughs>
ได้3เลยไม่ต้องเข้าเลยนะ
ต้องโดนก่อนครับอันดับแรกเพราะสนามตียากโอ้ตีดีด้วย
3ยัง
ต้องเข้าเอาใหม่
บอลไรนะ
บอกว่าเกมคาอยู่นะตอนนี้
คาเลยอ่ะ
<laughs> สามก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะสนามมันเข้ายากนะ
ยังไงไปช็อตได้ยังไง
ผมดูสามลูกไม่น่าจะเสียแต้มครับหมายนี้
หนึ่งแต้มนะพอ
หนึ่ง
เอาแค่แต้มเดียวนะ
ไอ้ไม่ได้
หาย
แพ้
เปลี่ยนพี่รู้ที่
หลุดจับ
ข้ามวยประเภทคู่ทั่วไปนะครับสนาม
ต้องเข้าอย่างเดียว
28 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเป็นที่หนึ่งของสามระหว่างจ่าไนท์เมืองกาญทีมเอ็กพบกับอนุสรณ์สถานทีมที่
ลูกนี้ ได้ อนุมัติ
3 นะครับสนาม 28 นักกีฬาลงทำการแข่งขันได้เลยครับ สนาม 28 อนุสรณ์สถานทีมที่ 3 พบกับจ่าไนท์เมืองกาญครับ
2 เมตรเปล่า มันติดลุงนี่ใช่ไหม
เขาจะเลือกตีเอาครับเขาไม่เข้าอ่ะ เลือกตีครับโอ้ตีโอ้โหไม่โดนครับ คะแนนไก่เมืองแมนนำ9-2พี่ป๋อมจะเข้ามาดีดปั้งอยู่ดีลูกนี้
นิดเดียวพี่นิดเดียวดีแล้วดีแล้วมา ของจริง
<laughs>
เอามาแก้ให้ถึงเนี่ยให้ถึงเนี่ย
อยู่ลูกเข้าลูกนี้ไม่ถึงครับ ดูลูกเข้าลูกนี้ โอ้ยไปเที่ยวแล้วครับ แต้มตอนนี้เป็น10แล้วนะครับ หากไม่มีใครผิดพลาดนะหัวต่อหัว
ถ้าตีรับสองก็ได้
ปั๊บหลุดน้อยเดียว เปตองอาจจะเจมที่หัวนี้นะครับดูลูกในมือเป็นต่อเยอะมาก
พี่ว่าคู่ล่างอย่างเดียวพอ ล่างลูกเดียว
อันนี้ใครแพ้ไปตัดล่างนะครับไว้รอตัดล่างใครชนะตัดบนยังไม่มีใครเข้ารอบตกรอบนะครับ อันนี้เป็น รอบแรกหัวแรกรอบแรกของรุ่นทั่วไป มันเป็นสนามชั่วคราวไม่ใช่สนามมาตรฐานนะ ความแม่นยำมันจะไม่มีทั้งลูกตีลูกเข้าอะ เดี๋ยวดูว่าใครจะพลาดน้อยกว่ากันประมาณนั้น ตัดสินใจตีนะครับไม่โดนเนี่ย ถ้าตีพลาดลูกนี้หมายถึงเกมเลยเนี่ย ต้องเข้าให้เปลี่ยนนะ ได้หนึ่งละ เหลืออีกแต้มหนึ่งครับ เหลือ5ลูกผมว่า น่าจะเข้าได้สักลูกหนึ่งครับเพราะเอาอีกลูกเดียวเองครับ พี่ป๋อมเข้ามาโอ้นี่ดีดสวยนะ เกม เป็นนั้นว่าทีมไก่เมืองแมนชนะทีมอนุสรณ์สถานไปก่อนนะครับรอบแรกนัดแรกนะ
ครับในประเภทคู่ผสมนะครับ
ทีมชนะตัดบนต่อทีมแพ้ก็รอตัดล่างนะยังไม่ได้ตกรอบครับ
ครับในประเภทคู่ผสมนะครับใน